แดดออกนะคะ เพิ่นเอ่อหมักยางมันก็แก่นะพี่น้องมันแตกบาดนี่พี่น้องเอ้ย ไอ้ อะแดดฮ้อนนะพี่น้องค่ะ นี่พี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง เนี่ย สมบูรณ์ทุกทุกเม็ดเลยนะคะเนาะ นี่นะคะเม็ดยางพารานะคะ ที่เราเอาไปทำต้นกล้านะคะอ่าเพื่อที่จะไปติดตายางนะคะบางคนก็ไอเดียดีนะคะเอาไปปลูกที่หลุมเลยนะคะ เพื่อเราจะปลูกเราก็ต้องเอาไปปลูกสามต้นนะคะสามสามเม็ดแบบนี้นะคะขุดหลุมเสร็จ ขุดหลุมเสร็จเราก็ปักนะคะปักทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ปักแบบนี้นะคะสามต้นอ่าสามต้นแบบนี้นะคะ อ่านี่คืออ่ายายเตยสมมติว่าอันนี้เป็นหลุมยางนะคะเพราะยายเตยมันไม่มีที่จะปลูกนะคะนี่ยายเตยทำให้ดูนะคะเป็นอาสาธิตนะ นะคะ เราก็ขุดหลุมเสร็จนะคะแล้วก็ปักไว้อ่า ตั้งไว้นะคะดินกบหน่อยๆนะคะ ปักไว้แบบนี้นะคะ เพื่อจะรอต้นกล้าเขาโตขึ้นนะคะบางคนนะคะเขาก็ อ่าไอเดียดีนะบางคนเอามารวมกันมัดรวมกันก็จะได้รากรากยางสามโจทย์นะคะ โจทย์ยางหมายถึงไอ้รากใหญ่ๆนะคะเป็นรากยางข้างใต้ดินนะคะแล้วเขามามัดไว้สามแล้วมันจะเป็นอ่า เป็นต้นต้นเดียวกันพอโตมานะคะแล้วก็ติดตานะพี่น้องเอามาติดเอาตามาติดใส่นะคะแล้วก็เป็นต้นกล้ายางพาราไอ้พวกไอ้ต้นตอเนี่ยมันจะทำให้ ยางพาราเราแข็งแรงนะคะ น้ำยางก็ออกเยอะนะคะแข็งแรงไม่ล้มง่ายนะคะ คำว่ายางจะตายนึ่งอะไรมันนี่มันไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ย อันนี้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งการปลูกยางพารานะคะ เราเราปลูกสามสามต้นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่อยากถอนทิ้งเราก็ผูกรวมกันไว้เลยนะคะ มันก็จะได้เป็นต้นเดียวกันนะคะ ข้อดีก็คือ ยางพาราต้นนั้นนะที่เราปลูกรวมกันเขาจะมีราก พาหากินเยอะนะความแข็งแรงนะคะก็จะมีเยอะกว่าต้นที่ปลูกต้นเดี่ยวนะคะ อันนี้คือการสาธิตนะคะเนาะเว้าให้ฟังคร่าวๆนะพี่น้องเนาะมาเห็น อ่าลูกยางงามๆพี่น้องโอ้ยหนานี่แหละสมควรเก็บไว้เนาะพี่น้องนี่เตยบ่มีทีพี่น้องเอ้ยบ่มีพ่อค้ารับซื้อนะคะเนาะเก็บไว้เออมึงในงามพี่น้องงามคัก สวยมากเลยนะคะพูดนะตกโพเพโพเพพี่น้องเอ้ยแตกกัน เอ้ย ลูกกันงามๆพี่น้องนะ นี่ อันนี้มันไม่มีนะคะเห็นลูกยางแล้วโอ้สะอ่อนพี่น้อง ก็เลยอ่าเก็บ ให้พี่น้องเบิ้งนะคะเนาะว่าอ่าลูกยางพารานะคะเนาะ มันมีแต่ลูกงามๆพี่น้องเนี่ยโอ้ยสะอ่อนแห้งถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะยายเตยเอาไปติดตา ตายางนะคะเอาไปเพาะนะพี่น้องเนาะ มันนี่ก็งามๆนะคะเนาะ เป็นทานดีเลยพี่น้องลองเบิ่งเด้อว่าเสือเทคนิคนะคะเนาะ โหนหล่นลงมาพี่น้องปุ้งปังปุ้งปังอู้หลายตรงนี้พี่น้อง แตกหลายขนาดเลยสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ย บางทีอะ เวลาเราซื้อต้นกล้ามาน่ะ บางทีเพิ่น เดี๋ยวจะเตือนหยิบผ้าไปเบิ้งนะคะเนาะ เนี่ยพี่น้องนะคะลักลักษณะเพิ่นนั่นอันหกร้อยไอยอดดำนี่ ลักษณะเพิ่นเปลือกสีหนานะคะน้ำยางออกหลายเปลือกนิ่มนะคะ เปลือกบ่เป็นไส้นะคะ ถ้าสองหาหนึ่งนี่ เปลือกสีบางนะพี่น้องเนาะยางก็ออกอ่าในโซนที่ว่าเพิ่นฝนตกชุกแบบนี้ยางก็สิออกหลายพี่น้อง แต่ถ้าแต่โซนบ้านเฮานะคะ เอาสองหาหนึ่งมาปลูกนี่ อ่าพันสองหาหนึ่งสิโตไวพี่น้องโตไวคือกันนะคะโตโตโตทันทันทันใช้นะคะโตทันกรีดนะคะผลผลิต อ่าได้รับผลเร็วนะคะ แต่ การน้ำยางนี่ไม่ค่อยจะออกสักเท่าไหร่นะที่ยายเตย รับกรีดมานะได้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 ไปทำการกรีดของคนโน้นทีคนนี้ทีรับจ้างกรีดมานะคะ ถ้ายางเอ่อสองห้าหนึ่งไม่ค่อยออกน้อง นะคะ มาปลูกในพื้นที่ที่ว่าแห้งแล้งเหมือนภาคอีสานหรือภาคเหนือนี่ จะไม่ค่อยออกนะคะ แต่ถ้าปลูกอยู่ภาคใต้นะโอ้ออกดีนะคะ ยางเอ่อสองห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ว่าทาง ทางที่ยายเตยไปทำงานเอ่อ ยายเตยไปอันรับจ้างกรีดยางมานะคะ ตามภาคพื้นที่ที่ยายเตยไปนะคะเนาะแถวอีสานแล้วก็ภาคเหนือเฮานะคะเนาะยายเตยยัง เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะ ตามเอ่อ ยายเตยสิเห็นเขาปลูกยางนี่เขาสิหักยอดมันพี่น้อง หักยอด ผลดีก็คือนะคะ เวลาลมมานะคะเนาะถ้าต้นมันบ่สูงมันก็สิบ่หักโค่นง่ายๆนะคะเนาะแต่ผลเสียก็คือเราได้กรีดน้อยพี่น้องเราเอาไว้ลำต้นต่ำนะคะเราก็ได้กรีด นะคะเนาะมันบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะหยอดกรด แต่ว่ามันอาจจะแสบมือเราแค่นั้นแหละพี่น้องเนาะ มื้อหนึ่งเราย่างสองเทื่อนะคะการเฮ็ดยางแผ่นคือกันนะคะมื้อหนึ่งเราก็ย่างสองเทื่อคือกันนะคะเนาะทำยางแผ่นเราก็ต้องเดินเก็บน้ำยางไปทำแผ่นเหมือนกันนะคะแต่อันนี้เรากรีดเสร็จนะคะแล้วเราก็มาหยอดกรดอีกทีนะคะเหมือนเหมือนกันนะคะรายได้แต่ว่าอ่าราคามันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะทำยางแผ่นราคาจะสูงกว่านะปริมาณอ่าผลผลิตนะคะได้มามันจะดีกว่าทำยางก้อนถ้วยนะคะ เว้าไปฮอดยางก้นถ้วยนะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องนะคะเนาะยายเตื่อยก็อ่ามานั่งเว้ากับพี่น้องนะคะนิดนิดหน่อยๆนะคะพาพี่น้องมาเบิ่งกันลูกยางพี่น้อง มันหล่นลงมานะพี่น้องเนาะแตกอุปะอุปะเลยแดดออกพี่น้องได้กรีดยางสองเช้าแล้วพี่น้องตั้งแต่ฝนตกมาพายุเข้ารอบนี้ได้ยายเตื่อยได้กรีดยางสองเช้านะคะแล้วก็รอบที่แล้วยายเตื่อยบ่ได้ขายนำเพิ่นนะคะเนาะยางบ่มีขายพี่น้องนะคะมีแต่ก็มันบ่หลายนะคะเป็นคันขายได้เล็กน้อยๆยายเตื่อยก็บ่อยากขายนะคะเพราะว่ามันเป็นเบี้ยหัวแตกนะคะบ่ได้หยังสักอย่างนะคะเนาะ แล้วก็พี่น้องนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายเตื่อยแหน่เด้อนะคะเรายายเตื่อยนั่งเว้าอยู่ดนๆหมากยางก็สิแตกใส่หัวแล้วพี่น้อง ป้าพี่น้องยายเตื่อยก็สิพาพี่น้องพาน้องนะคะไปย่างเบิ่งหมากยางสักคราวแล้วก็สิลาไปกันอ่าลาไปกับอ่าหน่วยยางงามๆพี่น้องนะคะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหายายเตื่อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายเตื่อยสิอ่า เบิ่งเบิ่งให้นะพี่น้องเนาะจะมีเวลาเก็บบ่หันบ่ฮู้นะคะแต่ว่าหมากยางงามดีพี่น้องไปเบิ่งปะ เดี๋ยวก็ยายเตื่อยก็สิขอตัวลาไปอ่าเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องนะคะบ๊ายบาย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ